เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ซอย อี พี กันหน่อยนะครับ อันนี้เป็น ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเบรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีชุดเบรกนะครับ หลักๆแล้วชุดเบรกเนี่ยจะแบ่งเป็นดิสกับดัมนะครับ แต่รถที่ ราคาสูงหน่อยเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วนะครับ จะไม่ค่อยมีดัมนะครับ แต่บางรุ่นก็ยังเป็นดัมอยู่วันนั้นก็ มันเปลี่ยนอะไรไม่ค่อยได้นะครับดัมอะแต่ดิสมันอัปเกรดได้เยอะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบไฮดรอลิกนะ ก็คือบีบแล้วก็ดันน้ำมันลงไปนะ ดันน้ำมันลงไป ทำให้แบบ มันไปดันลูกสูบข้างล่างเนี่ย บีบเข้าหากันนะครับ โดยมีจาน เป็นตัวแบบ ช่วยหยุดนะครับ หลักๆแล้วสิ่งแรกที่ควรจะอัปเกรดนะครับ ในการอัปเกรดเบรกเนี่ย เดี๋ยวเรามาคุย ถึงตอนที่หนึ่งกันนะครับ อัปเกรดเบรก อย่างแรกเลยควรจะเป็น เอ่อสายนะครับ สายเดิมเนี่ย นะครับ สายเดิมเนี่ย มันจะเป็นยางนะครับ มันจะเป็นยางนะครับ มันเวลาเราเบรกเนี่ย ยางเนี่ย ถ้ามันร้อนหรือมันเย็นนะครับ มันมีการหดตัวหรือขยายตัวได้นะครับ แล้วยิ่งเราเบรกมากๆเนี่ย มันเกิดความร้อนข้างในครับ มันทำให้ ให้ตัวแบบ ตัวยางเนี่ย มัน มันขยายตัวได้นะครับทำให้การตอบสนองเนี่ยมันช้าลงนะครับ การตอบสนองมันจะช้าลงนะครับ อันนี้คือ ข้อเสียของมันนะครับสำหรับไอสายเบรกติดรถนะครับ ข้อดีคือราคามันถูกครับ ราคามันถูกนะครับ แล้วก็ ใช้งาน เพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เบรกที่การตอบสนองดีขึ้นไวขึ้นนะครับ เขาก็จะ เปลี่ยนเป็นสายแต่งนะครับ ก็คือ มันจะเป็นสายถักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแตนเลส เป็นอลูมิเนียม เป็นไทเทเนียม อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่วัสดุนั้นๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะจะเจอกันอลูมิเนียมกับสแตนเลสนะครับ ที่เป็นสายถัก อืม ส่วนมากจะเป็นสแตนเลสแหละครับ มันแข็งแรงนะ เป็นสแตนเลสถักแล้วก็หุ้มด้วย เอ่อ น่าจะเป็นซิลิโคนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เป็นเหมือนพลาสติกอะ่ะ เออ น่าจะเป็นซิลิโคนแหละ หุ้ม หุ้มสายถักอีกทีนึง แต่บางเส้นก็ไม่ได้หุ้มนะครับ ก็ถักสแตนเลสเฉยๆเลย อันนี้แล้วแต่นะครับ ก็เปลี่ยนอันเนี้ยปุ๊บ เบรกคุณจะดีขึ้นเลยครับ ดีขึ้นแบบ เห็นได้ชัดเลย เพราะว่าเวลาเราเบรกเนี่ย ไอสายสแตนเลสเนี่ยมันจะไม่ขยายตัวครับ มันก็จะรัดอยู่อย่างนั้นอ่ะ อ่า เวลาเราเบรกมันก็ทำให้มันไหลได้รวดเร็วกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องเสียเวลาไปขยายตัวในเส้นของมันนะครับ แล้วก็เรื่องหัวนะครับ หัวเนี่ยควรเป็นหัวแบบนี้นะครับ หัวพวกหัวตายไปเลยนะครับ เพราะอะไรผมถึงแนะนำเป็นหัวตายนะ หัวตายเนี่ย นะครับ มัน มันจะโอกาสรั่วซึมน้อยนะครับ โอกาสโอกาสรั่วซึมรั่วซึมอ่ะมันจะน้อยกว่า หัวที่เป็นแบบเป็นสีสีที่ต่อต่อกันเยอะๆครับ ยิ่งยิ่งข้อต่อเยอะ โอกาสรั่วซึมยิ่งเยอะนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นเรื่องธรรมชาติเลย ยิ่งข้อต่อเยอะโอกาสรั่วซึมมันก็จะเยอะ แต่ตรงเนี้ยเขาย้ำตรงนี้ทีเดียวนะ โอกาสรั่วซึมมันจะน้อยลงนะครับ เสร็จแล้ว มันจะมีแบบปลดเร็ว ปลดเร็วก็คือ เราเราบิดออกอย่างเงี้ยนะครับ ตัวสายมันก็จะตัดน้ำมันทิ้งนะครับ กับตัวปั๊มสามารถถอดปั๊มออกมา service ได้ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณนะครับ ใครจะใส่แบบปลดเร็วก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าอยากอัปเกรดแล้วก็เสียงบประมาณน้อยก็คือเป็นสาย ย้ำตายหัวแบนโจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นเส้นขึ้นไปเลยนะครับ ต่อเข้า เอ บี เอส แล้วก็จาก เอ บี เอส ไปปั๊มก็ได้ หรือว่า รถที่ไม่มี เอ บี เอส นะครับ ก็ต่อง่ายหน่อยก็คือต่อตรงจากปั๊มมาลงมาที่ดิสเลย ที่ปั๊มแม่ปั๊มเลยนะครับ ง่ายๆ เนาะ แต่ถ้าใครชอบปลดเร็วก็เพิ่มเงินไปนะครับ ก็ใส่ปลดเร็ว หรือว่าชอบเป็นสีๆก็ใส่ข้อต่อเยอะๆก็ได้ครับ มันดี มันดีกว่าสายเดิมแน่นอนนะครับ ในการแบบ ประสิทธิภาพในการเบรก แต่ว่า ถ้าเราข้อต่อเยอะ อย่าลืมนะครับ มันมีโอกาสรั่วสูงนะครับ ถ้าย้ำไม่ดีหรือว่าทำไม่ดีมันก็จะรั่วสูง นะครับ แต่ถ้าเราใส่แบบเดิมเลยหัว แบนโจแบบต่อตรงธรรมดาเงี้ย นะครับ โอกาสรั่ว น้อยมาก มีเท่ากันกับสายเดิม แต่ว่าคุณภาพในการเบรกที่สายมันจะดีขึ้นนะครับ จุดที่แพงไม่ใช่สายนะครับ จุดที่แพงคือหัวพวกนี้มันจะแพง ตัวสายมันเมตรหนึ่งไม่กี่ตังค์หรอกครับ อืม ก็ลองไปอัปเกรดกันดูนะครับ อันนี้ใครสงสัยไม่เข้าใจยังไง ปรึกษาได้ถามได้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ติดตามต่อในคลิป ต่อไปนะครับ